ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
Hi 안녕하세요 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮาววันนี้น้องแก้มหอมจะมาทำอะไรคะ
แต่งหน้าเค้กค่ะ
แต่งหน้าเค้กค่ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงคะเค้กอ่ะ
นี่
ว้าวอ่ะพี่บีมแกะหน่อย อันนี้นะคะ คุณแม่ซื้อมานะคะกล่องละหนึ่งร้อยนะคะ
อุ้ยอย่าแกะแบบนั้น
นี่
เขาเป็นแบบให้เด็กๆมาแต่งหน้าเองนะคะ
นี่ว่าซึ่งทำ
อ่ะยายบีมฉีกนี่ออกดอกฉีก นี่เอาวาง โอเค กล่องละหนึ่งร้อยนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีคัพเค้กสี่ชิ้น
เฮ้ย
มีวิปครีม
มีช็อกโกแลต
มีอะไรเนี่ย
เยลลี่
มัดเมโล่
เยลลี่ มีไอ้นี่ด้วย แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้อะไรเนี่ย
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้เวนลี่
เยลลี่
อันนี้เยลลี่สีแดง อันนี้เม็ดสี
อันนี้เลย
อันนี้มาร์ชเมลโล่
อันนี้มัชเมลโล
เฮ้ยมีสอง่อันเลย
อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์มีสองอันนะคะ อันนี้จะเป็นวิปครีมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ต้องแบ่งผู้ยายบีมปิ่น
อ่ะพี่บีมสอนน้องแต่งหน่อยค่ะ
มา หยิบมาหนึ่งอันค่ะ
น้อง น้องน้องแต่งคนเดียว
อ่ะน้องแต่งคนเดียวอ่ะ
หยิบเค้กมาค่ะ
น้องจะแต่งคนเดียว
แล้วก็คือแต่งคนเดียวแล้วหนูครบอันนี้ออกล่ะ
อ่าโอเค
ครบออกค่ะ เดี๋ยวก่อนไป
ดูนะคะ
นี่ค่ะ บีบค่ะ บีบ เอาสีอื่นไหม
อ่า แต่งดีๆ แต่งสวยๆนะ
สีอื่น เอาสีอื่นห้อง
เฮ้ย เอาสีอื่นผ่องสิ
สีขาว
อืม
ขบก่อน
ดูน้องแก้มหอมแต่งหน้าเค้กนะคะ
เอ้า จะเปลี่ยนทำไมเอาอันเดิมนั่นแหละ
อ้าวอันนี้เสร็จแล้วเหรอ แต่งเป็นดอกไม้เป็นอะไรสวยๆสิพี่วาดรูปในนั้นน่ะ
นี่ไหม
อ่ะ อ่ะ อ่ะดูดูดูนะคะ ดูน้องแก้มหอมกับพี่บีมทำนะคะ
พี่พีจะหาของน้องหน่อยน้อง
มันมืดอ่ะ
<laughs> เอาสีชมพูไหม
พี่พีน้องเขียนคนเดียว
อืม
อ้าว
น้องเขียนคนเดียว
ดูน้องแก้มหอมแต่งนะคะ
มันก็เขียนคนเดียวอะ
หอมแต่งดีๆสิ เอาเอาใส่อย่างอื่นตัว เอา
ทำไมหนูทำแบบนั้นน่ะ
น่าดูดูพี่บีมทำเป็นรูปหัวใจอะน่ะเห็นไหม มานี่ของแม่หนึ่งชิ้นของแม่ของแม่หนึ่งชิ้น
อ่ะ
น้องต้องทำเถอะ
อ่ะหนูอ่ะ หนูทำ หนูทำอันนี้เลย เอาผสมสีกันอ่ะ
ดูน้องแก้มหอมทำนะคะ ดื้อมาก ดูดูจะทำเป็นรูปอะไรนะ ทำยังไงอะอ่ะ ในวิดีโออ่ะเขาสอนให้ทำยังไงอ่ะทำตามวิดีโอสิ อืม
แม่ แต่งหน้าเค้ก ฮะ แต่งหน้าเค้ก เสร็จยัง
แต่งหน้าเค้ก โอ้ยเยอะเยอะพอแล้วว้าวอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะอุ้ย
เสร็จแล้ว
ยัง อุ้ยบริการ มามานี่นี่หนูสีฟ้านี่แต่งให้มายาดูเลยหอมกินวิปครีม มา เร็ว
นี่เอามาก่อน
ๆอร่อยเหรอ มาเร็วๆเอาสีฟ้ามาบีมนี่ก่อนมาเดี๋ยวคุณแม่จะแต่ง มาคุณแม่จะแต่ง
พี่เฟรมเอาตังค์สามร้อยเติมน้ำมัน
เออ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณแม่แต่ง
อร่อยไหมชิมหน่อย
เดี๋ยวคุณแม่จะแต่งนะคะ
หัวใจเป็นหัวใจ <laughs>
อืมโอเค
เสร็จหรือยัง
ทำอะไรเอ่ยหอมทำอะไรอะคะ หอมแต่งหน้าเค้กเหรอคะไหนดูหน่อยสวยไหมเสร็จหรือยังคะ ยังไม่เสร็จเหรอ อ่ะแต่งให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยมาให้แม่ดูนะ โอเคไหม อ่ะดูน้องแก้มหอมแต่งนะคะ
ดูแขนมาดู
เอาสวยๆนะ เฮ้ยมันก็ยาจางเนอะ
จางกะ
พอแล้วใส่ชิ้นอื่นพองลูก
มา หนูก็
เออเดี๋ยวไปให้หมอหนึ่งชิ้นนะ
กิน แบบนี้ อ่ะ โอ้อันนี้จะตก
นี่อันนี้ของพี่บีมนะคะบีมโชว์หน่อย อันนี้ของพี่บีมนี่ของพี่บีมแต่งเองนะคะสวยไหม
แม่
นี่ของพี่บีมโอเค
วันนี้
ของพี่บีมนะคะอ่าเดี๋ยวรอดูของน้องแก้มหอมนะคะ
นมออก
<laughs> เดี๋ยวรอดูเค้กของน้องแก้มหอมนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะไหนเอาแต่งสวยๆนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเอาไปให้คุณยายกับป้าเบลดูด้วยนะโอเคไหม
แบ่ง แก้มหอมแบ่งเกิงตัวเอง อืม อันหนึ่งไว้สอันหนึ่ง บออันนี้เสียบแล้ว อันนี้ของหนูก็ใส่สองอันเล็กอ่ะ นี่
ไหนแก้มหอมแต่งสองอันแล้วเหรออ่ะถือโชว์ขึ้นหน่อยอ่ะยังไม่เสร็จเหรอ ยังไม่เสร็จเหรอคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต น้องแก้มหอมแต่งเสร็จหรือยังคะ
ไม่เสร็จค่ะ
อ่ายังไม่เสร็จเหรอคะ น้องแก้มหอมแต่งกี่อันคะเนี่ย
สามอันค่ะ
น้องแก้มหอมแต่งกี่ชิ้นคะเนี่ย
สามบอกเลย
อ่าเสร็จหรือยัง
ไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จเตี้ยเอา เร็วๆจะเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่าโชว์อันไหนที่สวยที่สุดถือขึ้นมาดู
อันนี้ อันนี้
อันไหนสวยที่สุดถือขึ้นมา อุ้ยเห็นหน้ามา อุ้ยดูก่อนยืนขึ้น ยืนขึ้นโชว์
ความเนี่ย
อุ้ยสวยไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ดูก่อนนะ อืม สวยแล้วเหรอ เยี่ยมเลยเก่งมาก
อันเนี้ยสวย
ไหนโชว์อีกอันหนึ่งสิ
เนี่ย
อืม มอนบอกว่าไปให้มอนหนึ่งอันน่ะ
ไปกลับไปฮือมอนเลย
เอาไหนไปให้มอนไป เอาไปให้คุณทวดย่าทวดนะคะให้ให้คุณทวดหนึ่งอันนะคะ
โอ้ยเบล